สั่งเมาแล้วออกมาปลอม ไม่ต้องอายหรอก อาชีพพวกผมเนี่ยรอยแผลเป็นเยอะกว่าคุณอีก จะดูไหมอะ
เฮ้ย ไม่ต้อง
ตอนนี้เจ็บไหม
ไม่ แล้วนี่คุณจะไม่ถามเหรอ ว่าผมได้แผลเป็นมาได้ยังไง
ไม่ ผมอยากรู้เรื่องอื่นมากกว่า
อะไรอ่ะ
ทำไมคุณถึงมีบันทึกทอฝัน
ทางมูลนิธิอ่ะเขาให้บันทึกทอฝันมาเป็นข้อมูลเพิ่มเติมอ่ะ
โกหก คุณเป็นอะไรกับทอฝัน
ผมเคยผ่าตัดหัวใจมา แล้วหัวใจดวงเนี้ยก็เป็นของทอฝัน ผมเลยขึ้นมาที่เนี่ยเพื่อมาตอบแทนเขาที่เขาให้ชีวิตใหม่กับผม
แล้วคุณจะปิดบังพวกเราทำไม
แล้วคุณจะให้ผมบอกทุกคนว่ายังไงทุกคนทอฝันที่ทุกคนรักเขาตายแล้วนะแล้วผมก็ใช้หัวใจของเขาต่อทุกคนจะรู้สึกยังไงอ่ะจะผิดหวังกันขนาดไหนอ่ะที่หัวใจคนดีๆอย่างทอฝันอ่ะมาอยู่กับคนห่วยๆอย่างผมอ่ะ
คนที่นี่เขาไม่โกรธหรอกถ้าคุณพูดความจริงผมจะถามคุณเป็นครั้งสุดท้ายพูดความจริงมา
ผมพูดไปหมดแล้วไง
ไม่คุณถามตัวเองสิว่าคุณปิดบังอะไรพวกเราไว้บอกความจริงมาพูดความจริงมาเธียรผมบอกให้พูดไงพูดความจริงมาพูดความจริงมาเธียรพูดออกมา